สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ สำหรับประเด็นเรื่องนี้นะครับเป็นในส่วนของทางปอล ป็อกบานะครับ ซึ่งเราก็ทราบกันดีนะสำหรับเด็กผีทุกท่านเนี่ยนะครับว่าป็อกบาเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมค่อนข้างสูง ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีข่าวเชื่อมโยงเต็มไปหมดนะครับว่าแมนยูก็มีการตั้งราคาค่าเหนื่อยกันเอาไว้นะครับประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง สองร้อย ล้านปอนด์อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ยิ่งข่าวล่าสุดเนี่ยก็มีการเชื่อมโยงกับยูเวนตุสอย่างหนักนะฮะว่ายูเว่เนี่ยเตรียมที่จะ ยื่นนักเตะเข้ามาแลกเปลี่ยนนะครับนู่นนี่นั่นแล้วก็รวมทั้งทีมอย่างเรอัลมาดริดก็ให้ความสนใจแบบต่อเนื่องด้วยนะครับ ทีเนี้ย เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการที่ถ้าเกิดบ็อกบา ย้ายออกจากแมนยูจริงในช่วงซัมเมอร์เนี่ยนะครับแมนยูจะไปซื้อใครเข้ามาทดแทนนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าคือคนที่ซื้อเข้ามาเนี่ยต้องสามารถทดแทนบ็อกบาได้เลยนะครับ จะไม่ใช่ประเภทแบบว่าซื้อเข้ามาแล้วก็ต้องเอามาปลุกปั้นอีกรอบหนึ่งหรือว่าเอามาพัฒนากันอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าตำแหน่งเนี้ย มันก็จะมีช่องโหว่อยู่มากนะเพราะว่าบ็อกบาก็เป็นนักเตะระดับท็อปๆคนหนึ่งนะครับนะถ้าเกิดแมนยูขาดหายไปก็ต้องรีบหาผู้เล่นที่ในระดับเดียวกันเข้ามาทดแทนโดยด่วนนะครับอะไรประมาณนั้นความรู้สึกนะที่หลายสื่อเขาวิเคราะห์กันเข้ามา ซึ่งตัวเลือกเนี่ยนะครับมันก็มีหลายคนนะครับ ผมได้มีการคัดแบบตัวเน้นๆเลยแล้วกันนะครับ นะประมาณสัก สี่ถึงห้า รายแล้วกันจริงๆเนี่ยมีเป็นสิบคนครับตามข่าวที่ออกมานะ อ่ะโอเคเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีใครบ้าง รายแรกนะครับเขายกให้เป็นแจ็คกิลลิสนะฮะซึ่งแน่นอนครับนักเตะรายเนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆของทางแมนยูในช่วงซัมเมอร์นะครับ แม้ว่านักเตะรายนี้จะมีปัญหาในเรื่องของระเบียบวินัยนอกสนามก็ตามนะครับแต่ว่านักเตะรายนี้ก็ยังจัดอยู่ใน ในเรื่องของ นักเตะหรือว่ารายชื่อนักเตะที่เป็นนักเตะชั้นยอดนะครับที่แมนยูต้องการหรือว่าเป็นนักเตะชั้นยอดในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่นะครับ ซึ่ง แมนยูเนี่ยถ้าตัดในเรื่องของระเบียบวินัยนอกสนามไปเนี่ยแมนยูประทับใจเกี่ยวกับผลงานมากนะฮะเนื่องจากว่านักเตะรายเนี่ย สร้างสรรค์ผลงานในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมให้กับแอสตันวิลล่าได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ทำให้แมนยูเนี่ยก็ให้ความสนใจมาโดยตลอดนะครับนะแถมทั้งแจ็คกิลลิสเนี่ยเป็นส่วนสำคัญกำลังหลักของทางแอสตันวิลล่านะครับ แล้วก็เคยตกเป็นเป้าหมายการดึงตัวของแมนยูมาแล้วอย่างหนักในช่วงมกราคมที่ผ่านมาแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าในช่วงซัมเมอร์แมนยูจะจริงจังเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เตรียมเดินเรื่องแบบเต็มสูบเลยฮะในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้หากกรณีที่ทางแอสตันวิลล่าตกชั้นมันก็ยิ่งแต่เป็นดีลที่ง่ายเพิ่มขึ้นไปนะครับ แต่ มันมีอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือแจ็ค กรีลิชเนี่ยก็คล้ายๆกับแมดดิสันนั่นแหละนะครับเพราะว่านักเตะรายนี้เป็นนักเตะที่สโมสรขาดไม่ได้ แล้วก็ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมแบบนี้นะครับแน่นอนว่าแอสตันวิลล่า ถ้าจะปล่อยจริงๆเนี่ยต้องปล่อยในราคาที่สูงอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เชื่อกันว่าแมนยูเนี่ยอาจจะต้องทุ่มไม่น้อยกว่าหกสิบล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับนั่นคือ เรื่องแรกนะครับที่เอามาหยิบยกกันก็คือนักเตะคนแรกนั่นแหละนะครับที่ทางแมนยูเนี่ยควรที่จะไปเซ็นกันเข้ามาแทนที่ป็อกบาในช่วงซัมเมอร์นั่นเอง ส่วนรายที่สองนะครับเป็นเจมส์ แมดิสัน เจมส์ แมดิสันเนี่ยดูเหมือนว่านักเตะของทางเลสเตอร์เนี่ยจะเป็นเป้าหมายของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแบบต่อเนื่องนะครับ โดยก่อนหน้านั้นเนี่ยแมนยูก็เคยทุ่มซื้อเพื่อนสนิทของเขามาแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ แล้วก็เป็นราคาค่าตัวที่สูงมากนะครับ แล้วรอบนี้นะครับทางเลสเตอร์ก็อาจจะมีอาการแบบว่าร้อนๆหนาวๆอยู่บ้างนะฮะเพราะว่าเจมส์ แมดิสันนอกจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำผลงานได้แบบสม่ำเสมอแบบคงเส้นคงวาให้กับต้นสังกัดแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นที่สนใจของแมนยูแล้วก็อีกหลายทีมอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเจมส์ แมดิสันด้วยวัย ยี่สิบสาม ปีถือว่ายังไม่เยอะอะไรนะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยพัฒนาฟอร์มการเล่นขึ้นมาแบบเรื่อยๆจนณปัจจุบันเนี่ยในยุคของเบรนแดน โรเจอร์ก็ กดไปแล้ว เก้า ประตูจากการลงสนาม สามสิบห้า แมตช์ในฤดูกาลนี้และดูเหมือนว่าฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยยังพัฒนา ให้ดียิ่งขึ้นได้กว่านี้อีกนะฮะในมุมมองของสื่ออังกฤษนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับถ้าเกิดแมนยูต้องการนะครับ ถ้าเกิดแมนยูต้องการจริงๆแมนยูอาจจะต้องควัก ควักในเรื่องของการเงินเนี่ยสูงพอสมควรนะครับที่อาจจะมากกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์ได้ประมาณนั้นเพื่อดึงตัวเจมส์ แมดิสันเข้ามาเสริมทัพนะฮะเสริมแนวรุก แล้วก็ทางนักเตะรายนี้คือถามว่ามันเป็นดีลที่ยากเพิ่มขึ้นไหม ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพราะว่านอกจากค่าตัวแพงแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ยากก็คือนักเตะเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับว่าเขายังแฮปปี้ดีกับทางเลสเตอร์แล้วก็มีแววว่าจะอยู่กับ เลสเตอร์ต่อไปในช่วงฤดูกาลหน้าเพราะฉะนั้นแมนยูต้องพยายามอย่างหนักจริงๆต้องใช้ กำลังภายในหรือว่าต้องใช้กลยุทธ์ในการโน้มน้าวนักเตะรายนี้ให้ย้ายมาร่วมทีมอย่างหนักจริงๆนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพราะว่า อย่างที่ผมบอกไปคือค่าตัวก็ยากนะครับค่าตัวในระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์เนี่ยสูงมาก นะครับแล้วก็นักเตะก็ยังแฮปปี้ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทำอย่างไรให้นักเตะเปลี่ยนใจนะฮะในเรื่องนั้นนี่คือรายที่สองนะครับ ส่วนรายที่สามนะครับเป็นคายฮาเวิร์ดนะครับคายฮาเวิร์ดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะดาวรุ่งที่ผลงานทำได้อย่างโดดเด่นใน ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับโดยฮาเวิร์ดเนี่ยนะครับอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปีครับแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของประสบการณ์เนี่ยเขามีประสบการณ์ในลีกเยอรมันที่ค่อนข้างเยอะมาก ลงเล่นให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เกมได้นะครับแล้วก็กดไปทั้งหมด สามสิบแปด ประตูนะครับซึ่งฮาเวิร์ดเนี่ยนอกจากมีประสบการณ์ในลีกเยอรมันแล้วเนี่ย เขายังมีประสบการณ์กับทีมชาติเยอรมันอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับโดยเขาเนี่ยลงเล่นให้กับทีมชาติไปแล้ว เจ็ด เกมนะครับแล้วก็ ฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยได้รับการยกย่องว่ามีส่วนผสมของเออร์ซิล บัลลักนะครับโทนี่โครสนะฮะซึ่งเป็นณปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นแข้งเทพอะนะฮะของทางทีมชาติเยอรมันอย่างบัลลักเนี่ยก็เป็นตำนานนักเตะของเยอรมันนะฮะซึ่ง นอกจากนี้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับแมนยูเนี่ยต้องการไคฮาเวิร์ดมาเสริมทัพอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีข่าวเชื่อมโยงกันมาโดยตลอดนะครับพวกเขาเนี่ยต้องรีบเร่งโดยด่วนด้วยนะครับเพราะว่านอกจากแมนยูจะให้ความสนใจไคฮาเวิร์ดแล้วเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่แมนยูทีมเดียวอะนะฮะต้องพูดกันง่ายๆประมาณนี้นะครับมันยังมีเชลซีนะครับยังมีลิเวอร์พูลแล้วก็อีกหลายทีมในยุโรปนะฮะอย่างเช่นเรอัลมาดริดบาร์ซ่าบาเยิร์นมิวนิกก็ พร้อมที่จะร่วมแจมในการคว้าตัวไคฮาเวิร์ดเช่นเดียวกันด้วยนะครับนี่คือ รายที่สาม ส่วนรายที่สี่นะครับเป็นอารอนแรมซี่นะครับถึงแม้ว่าอารอนแรมซี่จะเพิ่งย้ายไปยูเวนตุสแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าในเรื่องของฟอร์มการเล่นในเรื่องของการได้รับโอกาสแบบต่อเนื่องเนี่ยมันไม่ค่อยมีแล้วก็จะมีข่าวการย้ายทีมมาตั้งแต่ช่วงมกราคมแล้วนะครับซึ่งมันมีความเป็นไปได้ที่ แรมซี่น่าจะย้ายออก ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับย้ายออกจากยูเว่นะนะครับเพราะว่าโอกาสมันไม่ต่อเนื่อง แล้วก็ด้วยวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับก็ถือว่าใกล้ๆเคียงกับ ในเรื่องของอายุแบบว่า จุดพีคแล้วกันนะครับเพราะว่าจุดพีคก็ประมาณ สามสิบ นะครับนะอันมันอาจจะไม่ตรงกับนโยบายสักเท่าไหร่แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่านักเตะรายนี้ก็ยังมีดีอยู่นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแบบเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ครับที่ยูเวนตุสเนี่ยอาจจะมีการพร้อมที่จะใช้นักเตะรายเนี่ยเป็นหนึ่งในข้อเสนอ ที่จะแนบไปให้แมนยูนะครับให้แมนยูพิจารณาการปล่อยตัวปอล ป็อกบาในช่วงซัมเมอร์ก็ได้นะครับเพราะว่าข่าวนี้เราได้เห็นมาเป็นประจำเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมเพิ่มเติมนะเห็นว่าดิมาซิโอเนี่ย กูรูจากสกายปอร์ตสกายอิตาเลียเนี่ยนะครับบอกว่า เนี่ยยูเวนตุสกำลังใช้รูปแบบแบบนี้อยู่นะครับแทนที่จะไปจ่ายเงินก้อนก้อนโตเต็มๆแบบมาให้กับแมนยูนะครับนะแล้วก็แมนยูกับยูเว่เคยทำดีลแบบนี้มาแล้วในช่วงซัมเมอร์แต่ว่าพลาดไปก็คือดีลของลูกากูกับดิบาร่าเพราะว่าดิบาร่าไม่ต้องการย้ายแต่ว่ารอบเนี้ยเป็นของบ็อกบาแทนนะฮะก็อาจจะเอา คอสตานะครับหรือว่าแรมซี่นี่แหละเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็แรมซี่เองนะครับนะแรมซี่เนี่ยกดไปทั้งหมดสี่ประตูจากการลงสนามยี่สิบสี่เกมนะครับให้กับต้นสังกัดในลีกอิตาลี แล้วก็เชื่อกันว่าโอเลกุนนาโซชาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะประทับใจผลงานนักเตะเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ประทับใจเป็นอย่างมากด้วยนะฮะเชื่อว่าแรมซี่เนี่ยมีทัศนคติที่เหมาะสมนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะฮะหรือว่าในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นเองนะครับนี่คือรายที่สี่ ส่วนรายสุดท้ายนะครับก็เป็นมิราเลมปานิสนะฮะกองกลางรายนี้ก็ มีข่าวกับแมนยูเหมือนกันนะครับอาจจะไม่ใช่ข่าวแบบต่อเนื่องแต่ว่าก็มีข่าวว่ายูเวนตุสเนี่ยเตรียมที่จะแนบเข้าไปเหมือนกับดีลของแรมซี่นั่นแหละนะฮะถึงแม้ว่ากองกลางทีมชาติบอสเนียรายเนี่ยจะอายุเข้าวัยสามสิบปีแล้วก็ตามนะครับแต่นักเตะรายนี้ยังคงแสดงเห็นในเรื่องของศักยภาพในการเล่นที่ไม่ตกลงเลยนะครับคือมีในเรื่องของศักยภาพที่ต่อเนื่องมีฟอร์มการเล่นที่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในนักเตะของทางยูเวนตุสที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเป็นอย่างมากทั้งในลีกแล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนะแบบต่อเนื่องนะต้องย้ำแบบนี้ฮะถึงแม้ว่าจะอายุจะมากแล้วก็ตาม ผลงานของเปียนิชเนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของทางยูยูเวนตุสมาโดยตลอดนะครับแล้วก็แน่นอนว่าหากเจ้าตัวเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับบรูโน่แล้วก็อีกหลายๆคนกับทางแมนยูเนี่ยนักเตะอีกหลายคนอย่างเช่นมาร์ซิยาลแรดฟอร์ดนะครับหรือว่าแม็กโทมินีเฟรดนะครับบรูโน่อย่างเงี้ยนะครับ นะแล้วก็อีกหลายคนเลยครับที่ เอ่อเป็นตัวท็อปของแมนยูเนี่ยก็น่าจะ ไปได้แบบด้วยดีแล้วกันหรือว่ามีสีสันเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งเปียนิชเองเนี่ยนะครับ ถือว่ามีประสบการณ์ทั้ง ลีกของฝรั่งเศสก็มีนะครับเพราะว่าเขาเคยเล่นให้กับลียงมาก่อนนะครับแล้วก็โรม่านะครับแล้วก็เคยมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของลีกอิตาลีมาแล้วนะครับในช่วงสี่ฤดูกาลที่ผ่านมา แล้วก็ยังเป็นส่วนสำคัญของทางยูเว่ในการผงาดคว้าแชมป์นะครับลีกอิตาลี สามสมัยติดต่อกันนะครับนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีม ยูเวนตุสนะฮะเมื่อปี สองพันสิบหก นี่เองนะครับนะนี่คือ ห้านักเตะนะครับที่เอามาเคาะกันนะครับเกี่ยวกับห้านักเตะที่น่าสนใจนะครับที่คาดกันว่าแมนยูน่าจะเซ็นกันเข้ามาแล้วก็น่าจะเป็นห้านักเตะที่สามารถดึงเข้ามาทดแทนบ็อกบาได้นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าเกิดบ็อกบาเนี่ยเลือกย้ายทีมกันออกไปนะครับ นะก็ประมาณนี้แหละครับ นี่คือ ห้านักเตะที่ผมไปดูข้อมูลมานะครับจากหลายๆสื่อก็ เอาแบบสุดๆก็ประมาณนี้อย่างที่ผมบอกไปครับจริงๆแล้วถ้าเอามาคัดกันจริงๆเนี่ยนะครับเอามาบอกกันจริงๆก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ รายนะครับอาจจะเพิ่มดอนนี่ฟันเดอร์บีเข้าไปซาวิดเข้าไปอีกนะครับดีแคนไรท์นู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าเอาหลักๆก็ประมาณนี้นะครับที่เขาบอกว่ามันน่าจะทดแทน บ็อกบาได้มากที่สุดแล้วแล้วกันนะครับแล้วก็ แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ